ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขตอิตาลีแล้วนะคะ <laughs> เอ้ยฝั่งนู้นก็จะสวยมาก แต่ว่าเราเก็บภาพไม่ได้ เพราะว่าแดดนะคะ
Tu dormiras bien.
ถนนก็จะว่างเลยนะคะทุกคน อิตาลีก็จะเป็นไม่ไกลนะ ไม่ไกลจากสวิตเซอร์แลนด์ เราก็ผ่านด่านมาค่ะ <laughs> โยกเยกโยกเยกบนภูเขาเราก็จะเห็นเมฆหมอกเมฆนะคะภูเขาสูงสุดของสวิตเซอร์แลนด์ก็มีหิมะตกนะคะตก เดี๋ยวตอนขากลับเราจะถ่ายบนภูเขา อันนี้เราก็เก็บบรรยากาศทางไปนิดๆหน่อยๆก็สวยดีนะโล่งที่ถนน ไม่มีคนรถอื่น โอ้ยว่าไป มีอยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีรถอยู่ข้างหน้าเรา ชอบเบอร์บ้านของประเทศอิตาลีมากๆนะคะทุกคน บ้านเขาก็จะเป็นก่อเป็นหลังคาเนาะชอบ <laughs> C'est joli maison Italie ที่นี่ก็จะไม่พากเนาะเพราะว่า <laughs> เมาไม่รู้จัก เราก็แค่เก็บภาพเอามาฝากเพื่อนๆเนาะโอ้โหก็จะมีธงชาติสวิสด้วยเนาะเป็นโรงแรม หมู่บ้านเล็กๆของอิตาลีทางที่เราจะไป ก็จะสวยไปอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนโอ้ยคนขับรถเขาก็พยายามจะขับรถให้เรานั่งนิ่มๆเนาะแต่เราเอนเองนะคะทุกคน สวยดีค่ะ ยิ่งมาได้บรรยากาศใบไม้นะใบไม้สามสี ก็จะสวยนะคะได้เนาะแดดส่อง หมู่บ้านเอทรูป Étroupe การขับขี่ก็ 30 นะคะ 30 <laughs> อย่าไปเร็วอะ ให้ไปแค่ 30 เพราะว่าเข้าหมู่บ้านอีกนะ หมู่บ้านก็จะเป็นติดๆ ติดๆ กันนะคะทุกคน ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเดิน Ah, il y a beaucoup de touristes qui viennent marcher. เราก็โชคดีที่ว่าวันนี้มีแดดนะ แดดก็จะ 2 วัน คือว่าที่นี่มันก็จะร้อนมากกว่าสวิตเซอร์แลนด์เนาะ โรงแรม โอ้ย Il y a soleil มันมีแดดนะ ถ้าไม่มีแดดก็จะสวยมากเนาะ ใบไม้เหลือง งามมากเลย อีก 20 นาทีเราก็จะถึงจุดหมายปลายทาง เราก็จะแวะไปกินกุ้ง <laughs> กุ้งเผากระเทียม ไม่ใช่กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งเผา เราก็มาภาคเหนือของอิตาลีเนาะ ก็บอกอยากกินกุ้งเผา แกบอกว่าฉันหวัง ฉันจะมีความหวังเพื่อเธอ เพราะว่าเราอยู่ภาคเหนือนะคะ ของอิตาลี แกก็บอกว่าจะไม่รู้ว่ามีกุ้งหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นทะเลเนาะ ชายทะเลภาคใต้ของอิตาลีเราก็จะได้กินกุ้งเผา อร่อยมาก ตัวใหญ่ๆ ทำอร่อยมาก หิว หิวข้าวแล้วเนี่ย ไปกินเรื่องมัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 7 นาทีแล้วนะคะ เราก็ จะถึงแล้วนะคะทุกคน
Centre-ville.
เราก็ถึงจุดหมายปลายทางนะออส ก็ เมืองใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะทุกคนจะเป็นภาคเหนือของประเทศอิตาลี บ้านเมืองก็จะแปลกดีนะ สวยดี มันบ้าน เมืองสวย เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพอีกนิดเดียวนะคะ แล้วเราก็
Le centre, c'est à gauche.
จะเข้าถึงเมืองแล้วนะคะ ก็ใหญ่อยู่ เมืองใหญ่อยู่นะคะ โอ้ย เราก็มาถึงแล้วนะคะ พี่ณีก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียง เท่านี้เนาะ แล้วเราก็จะพบกันใหม่ คลิปหน้านะคะทุกคน แล้วเราก็จะถึง ในเมือง สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ให้พี่ณีด้วยนะคะ ถ้าชอบใจคลิปวิดีโอที่พี่ณีทำ
Je sais pas où c'est le centre. Oh,
ก็ฝากกดไลค์นะละอิเลคี ซองโต ก็จะเป็นเมืองสวยอยู่นะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปนี้แล้ว เราก็จะมีคลิปต่อๆไปนะอิตาลีภาคเหนือของอิตาลีก็ไม่ไกลจากสวิตเซอร์แลนด์มากเท่าไหร่นะ สวัสดีค่ะ